แห่เตือนมารยาทเหตุชาวเน็ตเม้นปมข่าวลือพ่อน็อตใต้โพสต์น้องแอบิเกลสิบเดือนยิ่งถูกจับตามากขึ้นกว่าเดิมสำหรับคู่รักมหาชนแม่ชมกับพ่อน็อตหลังมีกระแสข่าวว่าสามีนางเอกดังแอบซุกบ้านเล็กพร้อมกับเพจหนึ่งที่ออกมาเพิ่มฟืนให้กับขาเผือกกับคำใบ้ว่าแฮชแท็กหนาวแสงนีออนทำเอาหลายคนโยงไปที่ครอบครัวของแม่ชมกับพ่อน็อตและยิ่งเพิ่มความอยากรู้เข้าไปอีกเมื่อชาวเน็ตจับสังเกตพร้อมกับชี้เป้าเข้าไปที่นางเอกสาวดาวรุ่งหลังมีคนสังเกตพร้อมตั้งข้อสงสัยว่าพ่อน็อตเข้าไปกดหัวใจในอินสตาแกรมแทบจะทุกรูปของนักแสดงท่านนี้ขณะที่ชมพู่ที่บินลัดฟ้าสู่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเพื่อชมกูตูแฟชั่นวีคแฟชั่นโชว์จากแบรนด์ดังซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนี้เองก็มีแฟนคลับและชาวเน็ตคอมเมนต์หัวใจให้รัวๆบางคนก็คอมเมนต์ว่าตัวแม่จะแคร์เพื่อนางพญาก็คือนางพญาสู้แม่ไม่ได้หรอกเป็นต้นโดยล่าสุดชมพู่ก็ได้โพสต์รูปอีกครั้งเป็นรูปลูกสาวคนเล็กน้องแอบิเกลพร้อมข้อความใน ไอ จี ว่าน้องเกลสิบเดือนเช่นกันค่ะสำหรับโพสต์นี้ก็ได้รับความสนใจจากแฟนๆที่ติดตามอย่างล้นหลามที่เข้ามาชมความน่ารักของน้องแอบิเกลพร้อมกับส่งหัวใจแบบรัวๆเช่นกันแต่ก็มีชาวเน็ตท่านหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์ข้อความว่าลูกน่ารักมากๆพ่ออย่าทำตัวเหลวไหลนะงานนี้ทำเอาชาวเน็ตท่านอื่นๆเข้ามาตอบเม้นต์นี้ว่าเม้นแบบนี้ไร้มารยาทนะรู้ตัวปะเก็บไว้ในใจก็ได้นะไม่ค่อยจะเผือกเรื่องชาวบ้านเลยโพสต์เด็กแบบนี้ไม่ควรเม้นนะคะใจเย็นก่อนค่ะเสร่อไม่เข้าท่าอ่านเม้นมากไปนะคะเนี่ยถ้าโดนเขาฟ้องอย่ามาร้องนะและใจเย็นๆค่ะคุณต้องมีมารยาทด้วยนะคะเป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ